<laughs>
เอาไปเครื่องหนาก็เลย
โอเค พี่น้องมาพามาเบิ่งน้อง น้องหยังนี่
น้องมานะ
<laughs> น้องมานะ แต่งหน้าแล้วว่าจั่งใดเกาะ
เนี่ย
อย่าเอามาลัยคืนเด้อบ่
<laughs>
<laughs> ลบหน้าแล้วว่าอย่าเอามาลัยคืนเด้อแม่ แล้ว
ก็แตกต่างกันบ่
เผยผิวแท้
พี่เปาพี่เปา
อย่าเอามาลัยคืนเด้อบ่
แตกต่างบ่ เออบ่
โอ้โห ป๊าดหญิงแกร่ง ป๊าดโธ่
เขามาละเขามาจากเขา
ป๊าด แบกเองยกเองสุดยอดเก่งมาก
ถึกและบึกบึน
สาวถึกและบึกบึน ยกเองแบกเอง สุดยอด อันไหนแรกล้างหน้าก่อนเนาะ
แล้วก็จะไปอาบ
ไปกับพี่ไหมเนี่ยวันเนี้ย แต่วันนี้พี่ไปนอนงานเลยไม่ได้แวะไหน ได้ไหม
ไม่ได้แหวนเลยใช่ไหม
ไม่แวะไปนอนงานเลยเพราะเมื่อวานนี้ไปเอาชุดให้หนูไงพี่ก็เลยง่วงนอนพี่ไม่ไหวพี่ก็เลยแวะ
ไปก็ไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
ไปก็ไม่ได้ชุด
เออพี่เพราะว่าพี่บี้แกบอกว่าแกจะ
เห็
เอามาให้เอง
นผมใส่สุดไป
ฮะ
เห็นผมใส่สุดไป
เห็นแล้ว
คือบอก
มันก็เหมือนอยู่แต่ว่าสีมันแรงไปแต่ว่ามันก็สวย
อะไรที่ได้ของแบบเวลาน่ะของพี่นะพี่ไม่พี่ให้ยืมเฉยไม่ได้ของจริงวันนี้ทำเล่น ไม่ยังไง ว่ายังไง
เอามาคืนตัววันนี้
มาคือธุระอย่างของเธอ ของเธอเบิดเลย
บอกว่าฝากไว้
อันไหน อันไหนก็
มันบ่มีหม้องเก็บ
โอ้ยกูเย็บให้แล้วก็ไม่ยากกูเก็บกูเมียนคือเก่าอีก
บ่ให้ฝาก
เพื่ออย่างกูถามก่อน
บ่ก็
เพื่ออย่างเฮ็ดก็เฮ็ดให้แล้วเย็บก็เย็บให้แล้วคล้องก็ไปคล้องให้แล้วแต่สิมา
ฝากอยู่บ่
ฝากกูเก็บอีกเพื่ออย่างกูถามก่อน
ฝากใส่นำบ่นี่
ฝากใส่เด้อกูบอกก่อนนี่ทุกคนบอกเป็นพยานไว้เลยฝากใส่พร้อม
เออ เย็บให้แล้วคล้องให้แล้ว
เออ เย็บก็เย็บให้ฟรีค่ะบ่ได้เสียจักบาทสลึง
ฝากพร้อม ฝากใช้อยู่บ่
ฝากใส่เอามา กูศูนย์แล้วตอนนี้ นี่เดี๋ยว พ่อครูเนี่ย พ่อครูนะพ่อครูตอนนะวะเขาไม่เอาเขาฝากหนูว่าหนูจะเก็บไว้ใช้เอง
พ่อครู โอเค
พอดีหนูเป็นหนี้ธกสอยู่200,000หนูก็จะเป็นลดทอนได้เยอะอยู่นะพ่อนะ
จะผ่าทีผ่าอะไรอีก
หนูจะผ่านมผ่าจมูกใหม่
โอเค
นะพ่อนะ นะแม่นะนะ
ต้นน้ำอยู่ไหนล่ะต้นน้ำ
ชวนพี่ต้นน้ำไปด้วยไหม
ก็แล้วไม่ต้องไม่ไปหรอก
ทำไม
ก็ลองชวนก็ได้เอาถ้าต้นน้ำไปไม่เพราะ
ทำไมจะไม่ไป
พี่ไม่แวะไหนพี่ก็คือตรงยาวไปนอนนู่นเลย เพราะว่าวันนี้ที่ไม่ได้มานอนนี่เพราะว่า ไปเอาชุดให้หนูไง
ก็ดีเลยจะมีเวลาซ้อมร้องเพลงด้วย
อืม
ขี่รถไป
ใช่ก็ไปอาบน้ำเลยแล้วค่อยออกไปทีเดียว
อาน้ำอยู่ไหน
อาบน้ำอยู่นี่ไหมอาบน้ำแล้วก็จัง ออกไปเลย
จะ คุณแซวแบบนั้น
หืม
พ่อผมบ่อัดคลิปอยู่บ่วัน
นะพี่น้องบรรยากาศตอนเต้ยลาก็จะประมาณนี้นะฮะปาดฝุ่นอันนี้คือฝุ่นด้วยนี่ฝุ่นนะไม่ใช่หมอกนะ ฝุ่นเยอะมากวันเนี้ย เช็ดจมูกด้วยนะ เออแมนเพราะว่าฝุ่นแบบ ฝุ่นฉ่ำมากเลยนะวันเนี้ย
อุ้ยหมดแล้ว
พี่ไปเอาของพี่สิในตะกร้าน่ะ
เนียนเนียนมาก เพราะว่าหนังหน้าหนูไม่ใช่ว่าจะขนาดนั้นอ่ะหนังหน้าหนูเจอแป้งนี่เนียนเลย
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นอันนี้บ่อันนี้คือฝุ่นนะคะ
คือบ่ได้แขวนป้าย
ไม่แขวนอย่างคนมาหาก็เลยบ่แขวน
100 บาทค่าป้ายอ่ะ
ตัวแม่ไงแม่ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะ
คนแรกด้วย
ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วมานะ
อั่งเปา คนแรกของวงนะคะนี่
เป็นหยัง
น้องเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะพี่ตัง
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
สวัสดีค่ะอะไรนะคะ
ไม่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย เก็บเต็นท์มาลุ่งเต็นท์เดียวเองแล้วก็ขึ้นลัง
ดัง ดังดำไหมจกดังออกมาดำสุดไหมอันนี้คือฝุ่นนะอันนี้คือฝุ่นนะที่เราเห็นอ่ะ
ดำ เหรอ
มันไม่ใช่หมอกนะ
อ๋อ
วันนี้ฝุ่นฉ่ำมากเลยนะ
ทำ โอ้โอ้
พี่มันออกมาเบิดแล้วพี่
เอาไม่เสร็จแล้วเหรอ
เออ
เหมือนเสือชีตามาก
นางเจียดา
นางเจียดาว เออเออเพราะเป็นเสือจีตา
ว่าดีซื้อสุดไร้เสียมาขายอยู่เป็นตะขายดีบ่
เออ นี่เดี๋ยว
สุดตั้งกลางคืออุ้ย
รู้ไหมว่า
มีโน้ตมีไบเออร์ด้วยนะมาเอาด้วยพรุ่งนี้นะ
จ้า
โอเคค่ะ
ชุดลายดอกนะ อันนี้คือ
อันนี้คือเสื้อสูทใส่นี่เฉยๆสูทใส่ล่ำไหม
ลายดอกนะมาเอานะ มีโน้ตมีไบเออร์มีจังด้วยพรุ่งนี้
สูท
ขอบคุณ
แมนค่ะ
คุณแม่จากประเทศไต้หวันหรือฮ่องกงเนี่ยแหละเราฝากมาให้
ค่ะ โอเค
มีโน้ตมีไบเออร์มีชินจังด้วยมีครูเอ
เย่อุ้ยมีโน้ตด้วยเหรอ
อุ๊ยขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
นางบอกว่ามีโน้ตไบเออร์ชินจังครูเอครูไก่แม่โดม
โอ้โห
พ่ออาทิตย์
ว้าว
พลรถแห่ผู้จัดการฝ้าย
ว้า ว ผู้จัดการฝ้าย
พี่ตับไง
อ๋อพี่ตาบ
พรุ่งนี้ค่อยมาเอานะครับพรุ่งนี้เปิดร้าน
เก่งมากเลย ขอบคุณนะครับ
ไม่มีค่ะ
หนู มันร้อนแล้วคิ้วสิหลุดแล้ว
อืม
หนูจะไม่อาบน้ำเลยเหรอ
อ่า
เหลือไว้ให้อาบน้ำด้วย ไปพาไปอาบน้ำไปมา
เบิดย่างไรลงรอยแล้ว
มา เอาแล้วต้นน้ำมันไปไหนเนี่ย มันเก็บของแล้วไป
เสร็จแล้ว
บ่ได้ก็บ่เอิ้นกันมานำกัน
แต่เขาย่างไปใส่เขาย่างปะ
ฮะ
เขาจะย่างไปก่อนแล้วจะย่างไป
อ๋อ มาพี่ช่วยถือมา ไป เงินน่ะก็ อันนี้ไว้เลยอันแกะไว้เลยแกะออกเลยถ้าอย่างนี้คือหาย
หาย
หายจริง ไม่ไว้ใจใครไม่ได้
เอาห้องน้ำฟังหุ่นสิ อุ้ยไปอาบอยู่วัดดีกว่าโคตร
ไม่รู้
ดี
จะรับเมฆไปแล้วบอก ไปวัด
กลับแล้วนะคะ
มุกตายมุกมันตายแล้ว
หัวให้เพิ่นแน่
อิหยัง
หัวให้เราแน่
หัวอิหยัง
เอา ตลับเมตร
คืออะไรอ่ะ
ไปอาบอยู่วัด
อ๋อ
โอ้หัวให้อีหลีเนาะ
เอาเหรอไหนพี่ปออยู่ไหน นี่ อุ๋งอิงไปแล้วนะคะ อุ้ย
อะไรเข้ากล้องเหรอ
หนู แรงมาก ชูรส อาบน้ำอาบน้ำค่ะเสร็จ
พี่ต้นน้ำน่ะ
พี่ตังอาบน้ำหรือยังเสร็จแล้วก็จะไปเอาเสื้อผ้าไปอาบน้ำ
หรือยังเนี่ย เสร็จหรือยัง ป่ะโอเค ป่ะโอเคโอ
ขยะก่อน
เคโซป่ะ
ใส่ ว่าสิบ่ทิ่ม
ไหนอาบน้ำตรงไหนเนี่ย
กั นใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าเพิ่นลงไว้จัง
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่
บ่
กัน ใส่ว่า
กันเลยไป
<laughs>
เออ
โอเคค่ะ อ๋ออาบตรงนี้ใช่ไหมนี่ตรงห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เอาไม่ลูกส้วมเต็ม
เออเต็มจริงพี่ไปเข้าแล้ว
ยืดใส่เข้าไปใส่ อันไอ้อันอาของเครื่องอาบมันละเจ
มา ยังอยู่กับพี่เปาไง
หรือคู่ไก่ไปอาบแทน คู่ไก่อาบน้ำหรือยัง
เอาใส่ละทางเขาทางออกอยู่ซ้าย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่เขาอาบตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ไงเห็นสายยางเขาอาบอยู่ตรงเนี้ย ฮะ
มีกี่บ่
ที่ใคร
อาบอยู่วัดดีกว่า
ไม่มีไม่มี
อะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่เหม็น เนี่ยเดินไปหาพี่ครูเออยู่ไหนวะ ครูเอใส่เสียง นั่นไงเห็นแต่เสียงน่ะ
นั่นไง เดี๋ยวผมไปอาบอยู่วัด พูด อยู่วัด
หม้องอาบน้ำ
สัญจรที่นอนบนรถพวกเราทั้งหมดเอารถเป็นบ้าน เพลงใคร
ไม่รู้ ตื่นตื่นค่ะอาบน้ำค่ะ คุณแม่อส
แปลว่า เอาสอบแปลว่า
อสม เราจะพามาดูห้องน้ำกันนะคะ ว่า
อย่าไปของน้ำเด้อ
มีอะไรเซอร์ไพรส์
มีเหลืองนะจ๊ะไม่เหมาะสม เพราะว่า ขี่อัดผู้รู้อยู่
โอเคพี่น้องให้ ขออย่าไปอาบน้ำกันด้วยค่ะ
ขอดื่มอาหารเสริมหน่อยนะเพราะว่าเมื่อ
ขออนุญาตไปอาบน้ำก็ได้ครับพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องพี่เปาออฟ
บ๊ายบาย
บอต้องมาติดตามมันคือติดตามหลายแล้วเพราะ
โอ้ กดติดตามเยอะแล้วแต่ก็ฝากเข้ามาดูเข้ามาเชียร์นะครับพี่น้องเนาะ
โอ้ เออ
ผู้ใดกะ
เมื่อคืนนี้กินไอ้นี่แอลกอฮอล์ไปแล้วเราก็กินอาหารเสริมต่อนะคะ
อ๋อ
อืม
อะไรแอลกอฮอล์กินอะไรโอ้ย
เหล้าค่ะ
อืม
หรือเบียร์เท่านั้นแหละ ไม่โลกสวยค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
เพราะไม่ชอบโลกสวยเบื่อคำว่าโลกสวยมานานแล้ว
อืมโอเค
อยากกินอะไรก็กินแค่นั้นจบ
คือมาแล้วพี่น้องว้าวเฮ้ยวันนี้
เพราะซื้อกินเองค่ะไม่ได้เอา
มันเสร็จเร็วนะ วันนี้มันเสร็จเร็วนะ
ใช่
มันผิดปกติมากเลยนะ
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวกูวิ่นวันนี่
อืม
รีบเลยบอก
อืม
วิ่นตอนพอเสร็จกูจะวิ่นอีก
สารบอ
เดี๋ยวอีก3 มื้อจะแต่งหน้าแบบนี้
ฮะ
เอาพี่น้องมาใหม่
แบบใด แบบไหน
ตาจะเป็นแบบนี้คิ้วจะเป็นแบบนี้เนี่ย
อะไรก็หามาให้แล้วเห็นไหมเนี่ย จะทำยังไงอีก
จะทำยังไงเนี่ย
<laughs> โอเคพี่น้องบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะเสร็จหนาพร้อมกัน ฮะไม่มีเจียว